โรนัลโด้แซะ ตระกูลเกลเซอร์ สนใจแค่เงินไม่เคยสนใจทีม คริสเตียโน่ โรนัลโด้ กองหน้าของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กล่าวถึงครอบครัวเกลเซอร์ เจ้าของสโมสรว่า พวกเขาไม่เคยสนใจสโมสรเลยในด้านกีฬา แต่ทางตรงกันข้ามกลับสนใจทางด้านการตลาดรายได้ของสโมสรมากกว่า ทั้งนี้โรนัลโด้กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่หลังจากเปิดใจในรายการทอล์กทีวีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าเขารู้สึกโดนหักหลังจากสโมสรที่เขารักทั้งที่เขาตั้งใจกลับมาเพื่อแฟนๆ และอยากกลับมาช่วยทำให้สโมสรที่เขารักกลับมาดีขึ้น แมนเชสเตอร์เป็นสโมสรที่สนใจแต่การตลาด พวกเขาได้เงินมากมาย มันจะยากสำหรับแมนเชสเตอร์ที่จะเป็นจ่าฝูงของเกมในอีก 2 หรือ 3 ปีข้างหน้า เจ้าของสโมสรเกลเซอร์ พวกเขาไม่สนใจสโมสรเลยในด้านกีฬา อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาแฟนปีศาจแดงจำนวนมากได้ออกมาเรียกร้องขับไล่เจ้าของสโมสรแมนยูอยู่หลายครั้ง เพื่อต่อต้านการทำงานของตระกูลเกลเซอร์ แฟนบอลพูดถูกเสมอ พวกเขาควรรู้ความจริง นักเตะต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร ผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร นี่คือเหตุผลที่ผมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือเหตุผลที่ผมรักสโมสรนี้ กัปตันทีมชาติโปรตุเกสกล่าว